สองอัน
บ้านระยองไปยัง
มาแล้ว
ไม่ขึ้นเลย
ฮัลโหล สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะเพจบ้านระยองแอดมินดน
สวัสดีค่ะ เพจบ้านธนกิจ
พี่อุแอดมินเพจบ้านธนกิจจ้ะวันนี้มาโคกันอีกแล้ววันนี้เราพามาดูบ้านสองนอนที่มีถนนส่วนตัว
อือฮึ
ที่จอดรถเรียงกันอยู่ด้านหลังนี้ จอดได้6คัน
ใช่
ใครอยากได้บ้านที่มีที่จอดรถเยอะๆเนาะแถมฟรีไปเลยถนนส่วนบุคคล
นี่ก็บ้านธนกิจเอง
3.5 เมตรนะคะถนนส่วนบุคคลที่เห็นอยู่ตรงนี้จอดรถเรียงเข้าไปตั้งแต่คันแรกที่เราเห็นเลยนะเพราะว่าอันนี้ถนนส่วนบุคคลที่พี่อุยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นถนนที่ติดกับถนนสาธารณะเนาะที่แอดมินยืนอยู่จะเป็นถนนสาธารณะแต่ที่ พี่อุยืนอยู่ตรงนั้นจะเป็นถนนส่วนบุคคลนะคะที่ทางเจ้าของโครงการเนี่ยให้ถนน เส้นนี้ฟรีเลยเพราะว่าเป็นถนนที่จะเข้าบ้านหลังนี้หลังเดียวเท่านั้นนะคะถนนกว้าง 3.5 เมตร ตั้งแต่แนวถนนนี่จอดรถได้6คันเลยตอนนี้จอดอยู่เมื่อกี้จอดอยู่3คันแล้วก็ยังเหลือพื้นที่ที่จอดรถในบ้านอีก2คันนะคะ วันนี้เรามาอยู่โซนกรอกยายชาจุดเด่นของบ้านหลังนี้คืออยู่ในเมือง คือโซนกรอกยายชาเลยนะคะ ห่างจากวัดกรอกยายชาไม่ถึง1กิโลนะคะตรงนี้ที่เรายืนอยู่นะเป็นบ้าน2ห้องนอนไม่ใช่2ห้องนอนสิ
สามห้อง
2ชั้นเป็นบ้าน2ชั้นอยู่บนพื้นที่79ตารางวานะจ๊ะ79ตารางวา3ห้องนอน3ห้องน้ำที่จอดรถเพียบ6คันขึ้นไปนะที่พี่อูยืนอยู่จะเป็นถนน 3.5 เมตรที่สามารถจอดรถได้ยาวเป็นถนนส่วนบุคคลของบ้านเราหลังเดียวเลยนะคะเพราะว่าที่ข้างๆที่อยู่ข้างๆแอดมินนี้คือเป็นที่ อีกแปลงหนึ่งเนาะก็คือเขาก็จะเข้าถนนเขาจะเข้าบ้านจากถนนหลักไม่เกี่ยวกับบ้านเราแต่ถ้าบ้านที่วันนี้เรามาเสนอเนี่ยจะเข้าถนนนี้เลยนะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปบนถนนที่มันกว้างประมาณ3.50
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เมตรที่สามารถ จอดรถได้เพราะว่ามันเป็นถนนส่วนบุคคลที่เรายกให้เป็นของบ้านหลังนี้เนาะโอเคไปเดี๋ยวพาเข้าไปดูในบ้านนะจ๊ะว่าตัวบ้านกว้างแค่ไหนเนาะ3ห้องนอนนะเดี๋ยวพี่อุ๊พาไป
นี่ดูความสูงนี่ความสูงกำแพง
ความสูงของรั้วดูความสูงก่อน2 เมตร
อืม
20
ประมาณนะ
ประมาณนี้ความสูงของรั้วสูงมากจัดเต็ม โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเราเดินเข้ามาตัวบ้านระยะถนนเข้าถึงตัว
ประมาณ
บ้านนะประมาณ30 เมตรนะคะ ตรงนี้มีฟรีถนนไปแล้ว1เซต
อืม
และก็ที่จอดรถในตัวบ้านเองก็คืออยู่ในหลังคาที่เราเห็นนะที่จอดรถในตัวบ้านเองก็จอดรถได้1คันอยู่ในหลังคานะคะแล้วก็พื้นที่หน้าบ้านยังจอดรถได้อีกตรงที่พี่อูยืนก็คือพื้นที่หน้าบ้านที่ยังจอดรถได้อีกนะเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันจ้ะโอเคไป พาดูในตัวบ้านหน่อยจ้า
มาเลย
ตัวบ้าน3ห้องนอน3ห้องน้ำ
ใช่เลย
ตรงนี้เดินเข้าไปจะเจอโถงก่อนบ้านหลังนี้จะเป็นสไตล์ loft นิดนึงนะคะก็คือสไตล์ loft ผสมเนาะ
พูดอยู่นะ เข้ามาดูสไตล์แล้ว
สไตล์ loft ผสมกัน
มีฝ้าหลุมด้วย
ห้องโถงเจอก็คือฝ้าหลุมก่อนเลยเนาะ
ฝ้า เอาโซ
ตรงที่พี่อูยืนอยู่
โซ
ฝั่งที่พี่อูยืนคือห้อง
ตรงนี้
ครัวใช่ไหม
ตรงนี้ใช่ตรงนี้ก็ทะลุห้องครัวเลย
ด้านขวาจะเป็นห้องครัวที่
อืม
กั้นห้องเรียบร้อยเนาะกั้นเป็นห้องครัวเลย
ใช่ มีประตูปิดโซนให้
กั้นเป็นห้องครัวเลย กั้นเป็นห้องครัวแล้วก็มีบันไดขึ้นชั้น2นะคะก็คือเป็นโซนห้องครัวเลยนะก็คือแถมเคาน์เตอร์ครัว
เขาเรียกว่าเขาต้องครัวสองชุดนะ
ก็คือเป็นเคาน์เตอร์ครัวในบ้านแล้วก็ต่อเชื่อมไปนอกบ้านเลย
มี อันนี้มีประตูเปิดออกมาด้านนอกด้านข้างบ้าน
ก็คือ เคาน์เตอร์ครัวต่อเชื่อมไปพื้นที่ด้านหลังบ้านนะคะใหญ่โตโมโอตานมาก
แถมเตาแก๊สด้วย
โหตัง
แถมอันนี้คือแถมใช่ไหมที่วางไว้ให้เนาะโอเคให้เลยเนาะพี่เนาะ
แถม ใช่แถมตัวนี้เลยแถมตัวนี้เลย
โอเค
สองหัวเลยนะ
เตาแก๊ส2หัวเลยนะ
นี่อันนี้ของเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
ซื้อ1 แถม 1เดี๋ยว
เออ ปิดประตูปิดประตู
แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะคะห้องน้ำชั้นล่าง
อันนี้ เมื่อกี้เรานี่หนึ่งห้องน้ำแล้วนะ
หนึ่งอันนี้คือห้องน้ำที่1นะห้องน้ำชั้นล่างนะจ๊ะอยู่ในโซนครัวนะเผื่อ
เข้ามาดู
แขกมา แล้วก็ให้แขกเข้าห้องน้ำชั้นล่างตรงนี้นะจ๊ะ
ใช่
ห้องน้ำก็กั้นโซนเปียกโซนแห้งเรียบร้อยสวยงาม
นี่ ดูอ่างล้างมือดูอ่างล้างมือ
อ่างไฮโซ
ไฮโซ
ไฮโซมากโอเคอันนี้ห้องน้ำที่1นะจ๊ะวันนี้จะมีคนมาไลฟ์สดประมาณ
ใช่ พี่
8คนเนาะเดินกันเยอะไปหมด
อ่ะมากันสองคนดูนะเนี่ย
โอเค ไปต่อ
มาดูห้องนอนดีกว่าไหม
ห้องนอนที่ 1เนาะห้องนอนที่ 1อยู่ชั้นล่าง
ห้องนอนอ่ะ ห้องนอนที่หนึ่ง แต่ห้องนอนอ่ะเมื่อกี้เราลืมโชว์ step แรกห้องนอนนี่
step นี้
ห้องนอนนี้เข้ามาตรงนี้เลย
ห้องนอนที่ 1อยู่หน้าบ้านนะคะก็คือ
ห้องนอนที่หนึ่ง หรือ ไม่ถ้าเราไม่ทำห้องนอนเราทำเป็นห้องแบบว่าสันทนาการก็ได้
คือห้องมันค่อนข้างกว้างเพราะว่าหน้าต่างรอบบ้านเลยหน้าต่างรอบห้องที่เห็นอยู่ประมาณ4บานบานใหญ่
ใช่ โอ้หน้าต่างก็ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
ๆใหญ่มากหน้าต่างบานใหญ่มาก4บานในห้องนะคะ
บรรยากาศ อันนี้บานฟิกเลยบานฟิก
บานฟิกก็คือเหมือนทำให้บ้านดูโปร่งแล้วก็เป็นห้องฉันทนาการได้มีห้องน้ำในตัวนะจ๊ะ
ถ้าติดม่านก็ดูดีเลยนะเนี่ย
มีห้องน้ำในตัวด้วยก็คือเป็นห้องรับแขกห้องนั่งเล่น
มีห้องน้ำ ใช่
ห้องอะไรได้หมด
ใช่เลย
เพราะมันค่อนข้างใหญ่มาก
แล้วก็นี่ ห้องน้ำโทนขาวโทนสะอาดโทนขาว
ห้องน้ำที่ 2นะห้องน้ำที่2อยู่ชั้นล่าง คุ้มมาก
นี่มีเครื่อง
3 ล้าน XX เท่านั้น
มีแถมเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยเขาติดมาให้เรียบร้อยแล้ว
ของแถม
นี่เครื่องทำน้ำอุ่น
ติดตั้งพร้อม
มีพื้นที่เนี่ยตั้งวางพวก ที่เราใช้กับทำความสะอาดร่างกายเรานะ
อะไรแฟบเหรอ อ๋อนึกว่าใช้แฟบ
ผงซักฟอก
โอเค
ไปเดี๋ยวลองไปดูอีกห้องหนึ่งห้องหนึ่งห้องหนึ่ง
อันนี้ห้องนอนที่ 1ผ่านไปนะจ๊ะ
ตามมา ใช่ ตามมาห้องนอน
ไป ห้องนอนที่2ก็คืออยู่ชั้นล่างเนาะตามพี่อูไปนะจ๊ะ
เปิดประตูนี่เปิดประตูนี้
ห้องนอนที่2
ห้องนอนนี้เปิดประตูทางนี้ก็ได้ทางครัวก็ได้
ประตูมี2 ฝั่งนะ
อ่า ใช่
ห้องนอนที่2ก็อาจจะเป็นห้องคนรับใช้ห้องลูกเล็กห้องคุณย่าคุณยายเพราะว่าอยู่ชั้นล่าง
ใช่ลมเนี่ยเปิดหน้าต่างลมเข้ามาเลย
ลมเข้าเพราะว่าฝั่งนี้เป็นทิศทะเลเนาะ
ใช่ใช่ทะเลติดกับทะเลไม่ไกลกับทะเลเลยเออ
ทิศทะเล ทิศใต้ทิศใต้ โอเค
เราเข้ามานี่ปิดประตูไหม
ไปต่อ
ไม่ได้
ประตู2ด้านเนาะ
ประตูสองด้านห้องครัว
เดี๋ยวเราขึ้นมาดูชั้นบนกันขึ้นมาดูชั้นบนกัน
ข้างล่างก็จะเป็นเท่าไหร่สองห้องนอนสองห้องน้ำ
ไป ข้างล่างใช่2นอน2น้ำและไปต่อชั้นบนจากบันได
เนี่ยใครชอบครัวนะนี่พื้นที่ครัวเยอะต้องตั้งโต๊ะกินข้าวตรงนี้ก็ได้
ครัวใหญ่มากครัวใหญ่มากมีเคาน์เตอร์ให้2เซตนะ
มาดูบันได เหนื่อยหน่อยนิดนึงไม่เหนื่อยมาก
ตามขึ้นบันไดไปจ้ะ
ขึ้นมา สองก้น สองก้น
เราสองก้นคนพาดู
เออ มาดูวิวข้างบนก่อน
ชั้นบน ชั้นบนมีระเบียงข้างบนให้ด้วยนะมีห้องนอน
ค่ะ
อันนี้เป็นห้องนอนที่3แล้วนะจ๊ะห้องนอนที่3นี้จะมีระเบียงให้ด้วยส่วนตัวมาก
มองเห็น
ตรงนี้จะเป็นโซนระเบียงอยู่หน้าบ้านนะคะที่เรามองเห็นตรงนี้ก็คือถนนส่วนตัวที่เมื่อกี้เราโชว์เนาะคือเป็นถนนของบ้านหลังนี้เลยเหมือนเราซื้อที่ดินสร้างบ้านเนี่ย79 วาแต่เราได้ถนนตรงนั้นด้วยนะที่เราเห็นนะ ถนนตรงนั้นก็ประมาณกว้าง 3.50 เมตรนะคะ
ยาวนะยาวเท่าไหร่30-40 เมตร
กว้าง 3.50 เมตรก็คือจอดรถได้ประมาณ4คันเนาะบนถนนเพราะว่ามันเป็นถนนส่วนบุคคลที่เข้ามาเจอบ้านหลังนี้หลังเดียว
ใช่ใช่ใช่
โอเคไปขอดูห้องนอนข้างบนหน่อยห้องนอนที่3
ดูโฟ ห้องนอนที่สามถือเป็นห้องนอนเดียวแล้วกันอันนี้ถือว่าเป็นห้องพักเนี่ยหรือว่าเขาจะเอาเป็นห้
ก็จะเป็น คือกั้นไว้
องเก็บตู้เซฟก็ได้นะ
ห้องเก็บเสื้อผ้าห้องเก็บเงิน
เก็บเงินเยอะๆก็ได้
คือเป็นห้องเล็กที่อยู่ในห้องนอนใหญ่นี้นะจ๊ะ
เผื่อใครมีลูกอ่อนก็ให้ลูกนอนห้องนี้ก็ได้
อันนี้คือห้องนอนชั้นบนนะคะห้องนอนชั้นบนก็คือมีห้องน้ำในตัวแล้วก็มีระเบียงในตัวเนาะก็จะเป็นห้องเจ้าของบ้านว่าง่ายๆห้องเจ้าของบ้าน
อันนี้ห้องบน โอ้ห้องน้ำ ใช่ใช่โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ห้องเจ้าของบ้าน
ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
คุ้มมาก3นอน3น้ำนะข้างบนก็คือห้องนอนใหญ่มากห้องนอนใหญ่เลยห้องเดียวแต่ว่ามีห้องซอยในตัว
ใช่ ยืนให้ดูเนี่ย สามารถมองเห็นทะเลได้เลยอะถ้าเกิดเราเนี่ยยืนตรงเนี้ย
มองเห็นทะเลได้เลยใช่ไหม
ดู ถ้าบ้านหลังนั้นไม่กันนะ รู้สึกจะเป็น
อันนี้ก็คือฝั่งทิศใต้เนาะฝั่งลมเข้ามีหน้าต่างให้สองบานนะจ๊ะใหญ่มาก
ลมเย็นลมเย็นอยู่ชั้นสองเนี่ย
อันนี้คือ
ดูผมสะบัดก็รู้เลยเนี่ยดูผมสะบัดนะ
ห้องนอน ดูลมดูลมดูลม ดูลมด้วยดูลม
ผมสะบัดอยู่ดูลมดูลมเลยนี่
ก็จะเป็นระเบียงเนาะหน้าบ้านทำให้ห้องชั้นบนดูพิเศษกว่าชั้นล่างนิดนึงเนาะมีระเบียงมีหน้าต่างรอบบ้านก็ตั้งเตียงแล้วก็
ใช่
วางที่นอนตู้เสื้อผ้าเหลือพื้นที่อีกเยอะเลยค่ะอันนี้จะเป็นห้องนอน
ดูหน้าต่างกว้างเลย
ห้องนอนที่3และก็ห้องน้ำที่3นะ
อืม
ครบ3น้ำ3นอนประมาณ8ที่จอดรถ
เออ
จอดไปเลยนะโอเค
10 มั้งหรือ80ไม่ใช่
ประมาณนี้อ่ะโอเค แล้วก็ที่ดินที่เราเห็นเนาะที่ดินเปล่าข้างหน้านะคะใครสนใจก็ ซื้อที่ดินเปล่าไปด้วยเลย ซื้อแปลงนี้ไปด้วยได้เลย2หลังติดกันได้นะเผื่อมีญาติมาอยู่ด้วย
อืม
แปลงนี้ก็คือโครงการจะขึ้นเป็นบ้านหลังถัดไปเนาะก็คือยังขึ้นขายต่อแต่ว่าถนนที่เราเห็นตรงเนี้ยมันจะเป็นถนนของบ้านหลังนี้และหลังที่เราขายอยู่ก็คือถนนเส้นเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ อืม
3.5 เมตรที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นทางเข้าของบ้านเราเลยเนาะโอเคเข้ามาก็คือตรงนี้จะเป็นพื้นที่ด้านล่างที่ยังจอดรถได้นะคะ
อือฮึ เอ้ยเดินไปเดินดูรอบบ้านไหมเขามีถังน้ำปั๊มน้ำด้วยอะไรเงี้ยมาแถมให้
ได้ อันนี้คือสวนหน้าบ้านนะ
อืม
สวนหน้าบ้าน
ใช่สวนหน้าบ้าน
จัดสวนให้ด้วยจัดสวนให้ด้วยแล้วก็มีแถมโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปของแถมกันข้างล่าง
จัดให้ พร้อมพร้อม อืม
ของแถมเยอะมากนะคะของแถมเยอะ หลังนี้2ชั้น3ห้องนอน3ห้องน้ำ8ที่จอดรถ ฟรีถนน1เส้นกว้าง3 เมตร 50ราคา 3xx เท่านั้นนะจ๊ะ
เดินระวังระวังนะจ๊ะตากล้อง
3xx เท่านั้นนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ทักแอดมินได้จ้า 3xx จากพี่มณีนุช3ล้านเบาๆเดี๋ยวพี่มณีนุชสนใจทักเข้ามาได้เลยจ้ะทัก inbox เข้ามาได้เลยนะจ๊ะพอดีขอโทษทีแอดมินเพิ่งเห็นคอมเมนต์ ใครสนใจทัก inbox เข้ามาเดี๋ยวแอดมินใส่รายละเอียดให้ว่าขนาดบ้าน79ตารางวา ในตัวบ้านกี่ตารางเมตร และของแถมอะไรบ้างนะจ๊ะ
ใช่ใช่ นี่ดู
ตรงนี้คือเราลงมาจะทะลุ มาตรงที่จอดรถเนาะแล้วก็ด้านหลังที่โครงการแถมก็คือจะเป็น
ใช่ ปูกระเบื้องนี่
ถังน้ำอ่ะพี่อุ๊ขอรายการแถมหน่อยจ้ะ
ตรงเนี้ยเราจะมีปูกระเบื้องให้เห็นไหม
จ้ะปูกระเบื้อง
จอดให้ลูกค้าดูเลยปูกระเบื้องให้แล้วด้วย
รอบบ้าน
กัน เวลาฝนตกลงมาก็กันให้ดินมันทรุดตัวได้
ตรงนี้ที่พี่อุ๊ยืนอยู่ก็คือเป็นประตูที่ออกมาจากครัวนะคะก็คือเราจะปูกระเบื้อง
ปูกระเบื้องให้พร้อม
ข้างบ้านแล้วก็ปูหญ้าข้างบ้านแล้วก็ของแถมที่เห็นก็คือถังน้ำ
หญ้าพร้อมนะ
เป็นซักล้างได้คือตรงนี้เรามีระบบน้ำไฟให้เรียบร้อยนะคะลูกค้าสามารถลงเครื่องซักผ้า เพราะว่าเรามีปลั๊กมีน้ำดีมีระบบน้ำทิ้งรอพร้อม
เติมเป็นครัวนอกก็ได้
พี่เดินไปโฮมโปรแล้วก็บอกเขาเอาเครื่องซักผ้ามาวางให้ได้เลยเสร็จสรรพไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการติดตั้งระบบแล้ว
เออ ใช่ใช่นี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 ่2,000 ลิตร2,000 ลิตร
ถังนี่อ้วนกว่าพี่อู้เยอะมาก
โอ้ย
แถมของแถมขอของแถมนิดนึง
ของแถมมีแอร์
แอร์
หนึ่งตัว
จ้ะ
200 200 วัตต์
200 แทงน้ำ200 ลิตร
ถังน้ำ200 ลิตรที่เห็น
ปั๊ม 100 วัตต์นี่
ปั๊มน้ำฮิตาชิ
ใช่
ตรงนี้หลังบ้านนะคะพื้นที่หลังบ้านค่อนข้างกว้างเพราะว่าตรงนี้ 79 วาเนาะ
มีอ้อยแถมให้ด้วยเผื่อแต่งงานกันเนาะเออ
ปลูกต้นไม้ให้เรียบร้อย
เผื่อได้แต่งงานได้ใช้อ้อยอันนี้ไง
อ้อยชมพู่นะจ๊ะ
ไม่มีชมพู่อ่ะ
เอานี่อะไรอ่ะ
ชมพู่
เออ
ชมพู่มะเหมี่ยวหายากนะเนี่ย
ชมพู่ใช่ไหมพี่ ชมพู่ไหมต้นเนี้ย
ต้นว่าลูกว่า
อ้าวลูกว่าเนี่ย
จบ
ลูกว่าลูกใหญ่
ใบเหมือนมากเลยอ่ะไหนอ่ะเออ
รู้เรื่องกันไหมเนี่ย ตรงนี้หลังบ้านนะคะเหลือพื้นที่หลังบ้านประมาณ2 เมตรนะข้างบ้านรอบบ้านเหลือพื้นที่รอบบ้านเลย
มีดอกแครดอกแครแต่ดอก
แกกินดอกอ่ะ
ดอกแครแต่อาจจะไอ้นี่นิดนึง
ตรงนี้ที่เรายืนอยู่คือข้างบ้านมองไปทะลุถนนส่วนตัวของเราเลยอันนี้คือถนนส่วนตัวของเราเอง
เออ ใช่ มี
ข้างบ้าน
มีนี่ให้ด้วยบ่อน้ำอ่ะ
ใครสนใจทักเข้ามาได้เลยค่ะทำเลทองกอกยายชา
อืม
ใกล้วัดกอกยายชา
มันน่าจะหมดของแถมแล้วมันก็เยอะอยู่นะ
จะบอกว่าหลังบ้านนะคะ มีห้องเก็บของให้ด้วย
อ่า
มีห้องเก็บของให้ด้วยนะโอเคงั้นเดี๋ยวถ้าใครสนใจก็
โชว์ โชว์หน้าบ้านนิดนึง
ทัก inbox มาได้เลย
อืม
เดี๋ยวแอดมินจะช่วยเช็ควงเงินแล้วก็ เช็คโปรโมชั่นตอนนี้ให้เนาะ
ใช่ใช่
1.99 เยียวยาเราเพิ่งไปกู้ไปยื่นมาเมื่อกี้นี้
ลูกค้าพี่จะได้โอนอยู่วันศุกร์นี้แล้วด้วย
ได้ง่ายมากเยียวยาตัวนี้ได้ง่ายมากก็คือแค่ลูกค้ามี
อืม
พ่อแม่พี่น้องสามีแท้ๆภรรยาแท้ๆนะเอาขอแท้ๆนะไม่เอาภรรยาอื่น
อือฮึ ใช่ <laughs> แล้วแบบนี้ได้ไหมอะแบบเนี้ยได้ไหมเป็นแฟนกันได้ไหมอะไม่ได้เหรอ
พ่อแม่พี่น้องแท้ๆไม่ได้จ้ะ เอาเราถ้าเราจะกู้พ่อแม่เราได้เยียวยามา
เออ
5,000 เราให้พ่อแม่เราแคปจอมาเลยจ้ะแคปจอจากเว็บเราไม่ทิ้งกันมาเลยว่า
อืม
เราพ่อแม่เราได้เยียวยา
ใช่ใช่ใช่
แล้วเอาเอกสารพ่อแม่เราแนบแบงค์คุณจะได้ดอกเบี้ย
อืม
1.99% คือถูกมากดอกเบี้ยเท่ากับซื้อรถยนต์เลยอะตอนนี้
อ่า
พิเศษเท่านั้นพิเศษแค่ 20,000 ล้าน ถ้าเกิดตอนนี้วงเงินที่พวกเรายื่นไปน่าจะประมาณ 19,000 ล้านแล้วนะรีบนะรีบนะ
<laughs>
บ้านที่จะได้เข้าร่วมมาตรการนี้ควรจะเป็นบ้านที่พร้อมโอนนะคะเพราะว่า
อืม
ถ้าอีกเดือนหนึ่งเราไม่รู้เนาะว่า งบมันจะหมดไหมเนาะโอเค
ใช่ใช่
จ้ะหลังนี้พร้อมโอนนะจ๊ะหลังบ้านพร้อมโอนโฉนดพร้อม เจ้าของพร้อม
คนขายก็พร้อม
เซ็น คนขายก็พร้อมใครสนใจทักเข้ามาสามารถเช็ควงเงินได้ก่อนการจองนะคะถ้าใครไม่รู้วงเงินกู้ตัวเองนะเช็ควงเงินกันก่อนการจองแล้วก็เข้ามาคุยกันทักสอบถามแล้วก็เข้ามาดูบ้านได้จ้ะโอเควันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ
เซลล์ก็พร้อมนะ ใช่ใช่ อืม สวัสดีค่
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 ะ
ะ
ะ